ก็ตาม เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ มีการประเมินกันไว้มีการคาดเดามีข่าวหลุดออกมาแต่ถ้าเกิดขึ้นจริง เร่งเกมทางการเมืองให้รัฐบาลนี้ล้มลงโดยง่ายนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็มีข่าวลือนะมีข่าวลือที่จตุพรเขาวิเคราะห์ออกมา บอกว่า รัฐบาลเนี่ยครม.จะมีการอนุมัติ นะฮะ นิรโทษกรรม ให้กับทักษิณชินวัตร นะครับโดยคนที่อายุต่ำมีคดีความต่ำกว่า1ปีก็จะได้รับการนิรโทษกรรม ด้วย
อยู่ใหญ่ ก็ถึงไหนเนี่ยถึงไหนแล้ว
อืม ใช่
นะครับก็จะได้ไปพูดเรื่องอื่นมันไม่จะได้ไม่ประเทศนี้ก็จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาในการพูดเรื่องนี้กันอีกต่อไปคณะกรรมการพิจารณาเรื่องการพักโทษ ในสถานการณ์ที่ประชาชนอาจจะมีอารมณ์ความรู้สึกเครืองามวันนี้ก็มายอมรับที่เราพูดกัน
อืม
ว่าประเด็น นะครับเรื่อง ถ้ามีการอภัยโทษ
อืม
ที่บอกว่าอย่างไรก็จะได้รับการลดโทษ
ใช่
นะครับซึ่งความจริงแล้วคือการพ้นโทษ
อืม
เพราะว่าโทษต่ำปี นะครับที่ว่าโดยมติครม.ที่จะกลายเป็นพระราชกฤษฎีกานั้นเนี่ย
ใช่ อืม
อย่างไรก็ตามเขาต้องเอาตั้งแต่ชั้นกลาง
ใช่ใช่
โทษต่ำปีเนี่ยปล่อย โดยปริยายอยู่แล้วบัดนี้ก็ต่ำปีไป10 กว่าวันแล้ว
ต่ำแล้วเออ
ต่ำแล้ว
อืม
ต่ำปีวันเดียวก็เข้าเขตละต่ำแล้ว
ก็ต่ำแล้วเออ
นี่หมายถึงว่าการพระราชทานอภัยโทษซึ่งปีนี้ยังไม่ได้มีนะ
อืม
เดือนตุลาเดือนหน้า
อืม
มีก็ได้
ใช่
เดือนธันวามีก็ได้นี่คือการคาดการณ์ ที่เราเห็นมาในแต่ละช่วงปี เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้ามีก็จะพ้นโทษโดยอัตโนมัติ
อืม
เพียงแต่ว่าจะได้อบรมก็ตามนี่นะครับหมายความว่าถ้าต้องการจะพักโทษ ก็พักได้โดยฉับพลัน
อืม
ถ้าต้องการจะนอนรอโรงพยาบาลในโรงพยาบาลเนี่ยนะครับ
อืม
คือมันมีการติดคุกกับติดโรงพยาบาลนะ
อืม
คือหมายความ นี่คุณไปติดอะไรมานะครับ ปรากฏว่าเรานี่ติดคุก
เออ
แต่ว่า
นั่นติดโรงพยาบาลมา
ติดโรงพยาบาล
นิรโทษกรรมนะครับ ในคดีที่ เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งทางการเมืองนะครับให้แก่ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้นะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับจะขออนุญาต นะครับมอบนะครับร่างพระราชบัญญัติแล้วก็พร้อมกับลายเซ็นผู้แทนราษฎรนะครับที่เป็นไปตาม เงื่อนไขของรัฐธรรมนูญเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราพรรคก้าวไกลก็
ท่านสื่อมวลชน พี่น้องประชาชน ทุกท่านครับ ก่อนอื่นผมต้องขอแสดงความ ยินดีกับคุณชัยธวัฒน์ ตุลายนครับ ที่ได้รับการเลือกตั้งจากพรรคก้าวไกล ให้เป็นหัวหน้าพรรค แล้วก็ จะได้ทำหน้าที่ เป็นผู้นำฝ่ายค้านต่อไปนะครับ ก็ หวังเป็นอย่างยิ่งครับ <laughs> ว่า ท่านหัวหน้าพรรคก้าวไกลและผู้นำ ฝ่ายค้านจะได้ทำหน้าที่กับ ผมในฐานะประธานสภาผู้แทนราษฎร <coughs> เป็นอย่างดียิ่งเพื่อประโยชน์ของ พี่น้องประชาชน ทุกท่านตลอดไปครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับแล้วก็ <coughs> สำหรับร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมแก่บุคคลซึ่งได้กระทำความผิดอันเนื่องจากเหตุการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองนี้ครับ ผมก็จะ ให้เจ้าหน้าที่สำนักงานเลขาธิการ ได้ดู <coughs> ลายเซ็น แล้วก็ <coughs> สารถะ ที่มันเป็นไปตามกฎหมายและข้อบังคับแล้วก็จะแจ้ง ให้ผู้ยื่น <coughs> นี้ทราบโดยเร็ว ซึ่งในข้อบังคับรู้สึกว่าภายใน7วันก็จะแจ้งให้ท่านกับคณะ
จตุพรเขาวิเคราะห์แบบนั้นที่ผ่านมาก้าวไกลก็ยื่นขอนิรโทษกรรม ซึ่งการนิรโทษกรรมครั้งนี้ก็รวมถึง เรื่องมาตรา112ด้วย ก็จะขอให้มีการนิรโทษกรรมอ้างว่าเป็นคดีทางการเมือง ซึ่งกระบวนการเนี่ยจะต้องผ่านสภาผู้แทนราษฎรจากสภาผู้แทนราษฎรก็จะเข้าสู่วุฒิสภาหากผ่าน นะครับซึ่งก็ต้องมีการแปรยตินะก็ผ่านไปทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้น นะครับ ซึ่ง สิ่งที่พวกเราควรรู้นะฮะเรื่องของมาตรา112คือหมวดความมั่นคงนะครับ ซึ่งหมวดความมั่นคงดังกล่าวเนี่ยอยู่ในมาตรา6นะครับในหมวดของพระมหากษัตริย์มาตรา112เป็นกฎหมายลูก นะครับของมาตรา6ซึ่งเป็นในหมวดของความมั่นคง นะครับที่ผ่านมาก้าวไกลก็พยายามจะยกเลิกรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ นะครับซึ่งพอมีการตั้งกรรมการขึ้นมาก้าวไกลก็ไม่ยอมเข้าร่วมนะก็เกิดความขัดแย้งอ้วนภูมิธรรมเวชยชัยบอกว่าก้าวไกลก็ไม่ได้มีความสำคัญมีพรรคการเมืองอื่นที่เขามีความสำคัญมากกว่า ก็เริ่มเกิดความขัดแย้งเกิดขึ้น แต่ประเด็นที่ผมจะนำเรียนวันนี้เป็นเรื่องของการออกพรก.นิรโทษกรรมให้กับทักษิณ ถ้าสมมุติว่าเป็นไปอย่างจตุพรพูด นะครับออกพรกนิรโทษกรรมให้กับทักษิณ มันก็เท่ากับเป็นการเร่ง ลดอายุของรัฐบาลของเศรษฐาทวีสินให้สั้นลง นะครับเพราะการออกพรกเนี่ย คณะรัฐมนตรีจะต้องรับผิดชอบหากไม่ผ่านสภาผู้แทนราษฎรถึงแม้ว่าจะใช้ได้นะครับแต่ถ้าไม่ผ่านสภา สิ่งที่เกิดขึ้นต้องมีการยกเลิกในภายหลัง <coughs> สิ่งที่เกิดขึ้น นะครับ คณะรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบเหมือนกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในสมัยเป็นนายกรัฐมนตรีรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ ได้ออกพรกอุ้มหายตัดหน้าพรบอุ้มหายคือพรกนี่ออกโดยครม.นะฮะรับไปออก พอก้าวไกลไปยื่นพรบอุ้มหายเขาก็ออกพรกขึ้นมาตัดหน้าซะก่อน นะครับและปรากฏไอ้พรกเนี่ยสุดท้ายไม่ผ่านสภาพอไม่ผ่านสภาเสร็จ ก็เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์รับผิดชอบ แต่พลเอกประยุทธ์ยุบสภาไปแล้วเพราะผมเรียนไว้แล้วมีการวางยาพลเอกประยุทธ์ นะครับเรื่องพรกอุ้มหายเนี่ย นะครับ นั่นคือสาเหตุหลักๆนะครับที่ทำให้พลเอกประยุทธ์เผชิญกับเหตุการณ์คนไหนแต่ประเด็นเรื่องของทักษิณตอนนี้ถ้าสมมุติว่ามีการออกขึ้นมาเนี่ยก็ที่ผ่านมาก่อน ทักษิณได้เข้ามามอบตัวเมื่อ 22 สิงหาคมพุทธศักราช 2566 เวลา 9 นาฬิกา พบตอนนั้นเป็นโจโลเลิกคือพบในการยึดอำนาจ ปรากฏว่า 11 นาฬิกาพลเอกประยุทธ์สั่งประชุม บรรดาสวทั้งหลายที่เป็นคนของตัวเองให้อำนาจกับ เศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีจนถึงปัจจุบัน นี่คือสิ่งที่เราควรรู้ ผมได้เรียนเตือนเรียนอธิบายไปแล้วพลเอกประยุทธ์เนี่ยมารู้ทีหลัง นะครับว่าตัวเองพลาดเพราะมีคนไปอ้างโน่นนี่นั่นผมไม่อยากเล่า นะครับ ก็ปรากฏว่า มานั่งถอนหายใจเฮือกหัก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  มีความพยายามของคนบางกลุ่มบางพวก ที่จะให้พลเอกประยุทธ์กลับมานะครับด้วยวิธีพิเศษแต่การกระทำดังกล่าวไม่ประสบความสำเร็จและเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดครั้งใหญ่ ถ้าทำก็เป็นการผิดพลาดครั้งที่สอง นะครับสังเกตช่วงนี้เราจะเห็นนะ คิดถึงลุงตู่ลุงตู่กลับมาลุงตู่ดีกว่าเศรษฐาเศรษฐาสู้ลุงตู่ไหมเกิดขึ้นในโซเชียลมีเดียพรึบ ความพยายามอยากกลับมานะครับด้วยวิธีพิเศษผมไม่บอกแล้วกันวิธีพิเศษยังไงแต่ก็ไม่ปกตินะครับและก็เป็นอันตรายใครคิดกำลังทำอยู่อย่าทำนะ จะทำให้ประเทศเกิดความเสียหายและจะก้าวสู่สงครามกลางเมืองอย่าทำเด็ดขาด ตอนนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ถ้าสมมติ รัฐบาลเศรษฐาเขาทำสมมุตินะเขาทำ สิ่งที่เกิดขึ้นก็จะมีประชาชนเกิดความไม่พอใจ โดยเฉพาะกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยกลุ่มเสื้อเหลืองเนี่ยเกิดความไม่พอใจ ประชาชนทั้งประเทศก็จะเกิดความไม่พอใจทั้งส้มก็จะเกิดความไม่พอใจเกิดขึ้นทั้งเหลืองก็จะเกิดความไม่พอใจเกิดขึ้น ในทางกลับกันถ้ามันไม่ผ่านสภาผู้แทนราษฎรรัฐบาลนี้ก็ล่ม ล่มเลย ทักษิณ ถ้าเป็นจริงจะรอดคดีไหมจะต้องกลับบ้านในทันทีไหมทักษิณยังคงมีคดีคงค้างอยู่ นะโดยเฉพาะคดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของมาตรา 112 ที่ยังคงค้างอยู่ที่อัยการสูงสุด อยู่ในระหว่างการพิจารณาและก็หมิ่นประมาทกองทัพอย่างน้อย2คดีนะครับแต่คดีก็มี30คดีบางส่วน31คดีบางส่วนก็หมดอายุความบางส่วนก็ถูกตัดสินไปแล้ว นะครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนั้น ถามว่าประเทศจะลุกเป็นไฟไหมมีโอกาสนะครับแต่ทันทีสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นและมันจะเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองเลย คือทำให้รัฐบาลเศรษฐาอายุสั้น ซึ่งทักษิณก็สนใจไหมคงไม่สนหรอกเพราะว่า คนไทยลืมง่าย นะถูกยึดอำนาจไป เดี๋ยวก็จะมีทหารเข้ามาบริหารทหารเข้ามาบริหารทหารก็จะบริหารแบบทหารคิดแบบทหารทำแบบทหาร ผลที่ออกมามันก็จะถูกกล่าวหาว่า กระทำโดยเผด็จการถูกต่อต้านซื้อเรือดำน้ำก็ซื้อไม่ได้จะทำอะไรทหารก็ไม่ดีทหารเลวเลวเลวหมดเลย สุดท้ายพวกเขาก็จะกลับมาบริหารใหม่ สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นนะผมเรียนหุ้นส่วนว่า ผมก็อยากเห็นเหมือนกันนะ เขาออกพรกนิรโทษกรรมแต่ชลน่านศรีแก้ว นะครับก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่จริงโต้จตุพรไม่มีครม.ไม่มีการออกพรกนิรโทษกรรม นะฮะ แล้วก็ไม่ได้มีการให้ทักษิณพ้นผิด นะฮะอย่างไรก็ตามจับตามองให้ดีฮะกลุ่มคปคนะฮะยังคงมีการเคลื่อนไหวติดตามและมีการร้องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เกี่ยวกับ เรื่องของ ทักษิณนะฮะเอาผิด หมอใหญ่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเอาผิดผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเอาผิด อธิบดีกรมราชทัณฑ์ที่ปล่อยให้ทักษิณไปอยู่ดีกินสบายในโรงพยาบาลตำรวจนะครับทราบว่าครั้งสุดท้ายก็ปรากฏว่าไปคลิป ปลาย <laughs> อวัยวะเพศ นะฮะก็บอกว่าโอ้ยผ่าตัดใหญ่ <laughs> ผมก็ไม่รู้ผ่าตัดใหญ่ยังไง นะฮะอย่างไรก็ตาม เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ มีการประเมินกันไว้มีการคาดเดามีข่าวหลุดออกมาแต่ถ้าเกิดขึ้นจริง เร่งเกมทางการเมืองให้รัฐบาลนี้ล้มลงโดยง่ายนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงถวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินครา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมือง ด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์ นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดา ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน